ยังไม่เข้ามาป่าไปแล้ว
ผม
ผมไม่ได้เข้า
ผมยังไม่เข้าเลยพี่
เปรต
ป่าก็หิวเลือดแล้ว
รอน
เราเป็นฆาตกร
เป็นฆาตกร
ฆาตกร
เบนซิน
เป็นฆาตกร
ฆาตกรคนเดียวเหรอป่ะ
เอ๊ะเบนซินอ่ะ
มันจะมีแค่คนเดียว
เอ๊
เราเป็นฆาตกร
โอ้ยเชียเบนซิน
แล้วเราก็เล่น
เบนซินมาแท็กหน้าผมเฉยเลยอ่ะกำลังวิ่งอยู่อ่ะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
ขอดมหน่อยขอดมหน่อย
เป้าหมายของคนมีแค่ซ่อมใช่ไหม เป้าหมายของคนทำได้แค่ซ่อม
อะไรวะเนี่ย
รีบซ่อมเร็วรีบซ่อมรีบซ่อม
ซ่อมเร็ว
รีบซ่อมเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้ my god
เร็วเร็วกว่านี้เร็วเร็วเร็ว
เราห้ามโหวตฆาตกรใช่ไหมป๋า แต่เรากด report ได้ไหมป๋า ไม่เอาเบนซิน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  ชู่ชู่เบนซินชู่ชู่
ว่าฉันมาหักกลุ่มได้
หนึ่งสองสาม
อย่าใช้ report เก็บ report ไว้ถ้าเราโดนไล่วิ่งไปหาศพวิ่งไปหาศพ
เออใช่เวลาโดนไล่วิ่งไปหาศพแล้วค่อยเริ่มวิ่งใหม่ อ้าวล่ะนะ คุณขุนเร็วๆคุณขุนเร็ว
ผีทำ quest ด้วยผีทำ quest ด้วย
เออผีทำด้วยผีไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ชนะ
สนุกจังเลยว่าอยากเป็นแล้วเนี่ย
อย่ากด report นะคุณขุนอย่ากดนะ
มันเอ้ยกดผิดเผลอกดไอ้ stop ไป
ไม่กดไม่กดไม่กด
อย่ากดเก็บไว้ก่อนเก็บไว้รถดอนโดนไล่ค่อยกด โอ้ยตายเป็นศพเกลือเลยให้ตายเลย
จะถามไอ้ปุ่ม disrupt นี่กดได้ใช่ปะ
อ้าวต้องเดาแล้ว
sabotage นั่นเหรอครับ
ไอ้ sabotage เออจะไม่ได้
นั่นสิ
กด sabotage ได้ไหม
ถามคนตั้งก็ตั้งกดเลยครับ โอ้ยทำไมต้องมี quest ดาวน์โหลดด้วยคนเสียเวลาเลยแต่เปรตด้วย
โคตรบอบบางแตกง่ายสัตว์
ป่ามันกด sabotage ได้ไหมหรือไม่
ได้
ได้
กดได้กดได้
โอ้โหกดได้ด้วย
ไอ้เคกดได้ด้วยป่านี่โหดเกิน
เราจะ
ระวังซันนี่ซันนี่มันไปหาแกมันไปหาแก
ไม่รอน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 
ทำ quest เร็วทำ quest เร็วยังเหลือคนรอดอยู่ทำ quest เร็ว
ผม
ในขณะที่ผมกำลัง
ใครตายแล้วปิดไมค์ไปเลยนะ
แย่
ในขณะที่ผม
เอ้ยแตกพาย ไอ้คนหนึ่ง
1 0 1 5ไม่โอ้ยตกใจหมดเปรตเลย ตกใจหมดเลย
ผีทำ quest สัตว์ผีทำ quest เร็วฉันทำ quest เสร็จแล้วเว้ย
ผีทำ quest ผมเหลือ quest เดียวผมเหลือ quest เดียว
ผีทำหมดแล้วผีทำหมดแล้ว
quest เดียวเร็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 ว quest เดียว quest เดียว
แย่แล้วคุณเบนซินอยู่คุณเบนซินอยู่หน้าประตู
ฆาตกรมองไม่
เสร็จแล้ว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  เราตายวุ้ย
เบนซินเลย
ยากเลยไอ้แม่น้อย
เบนซินก็ปิดประตูพอดีเลยรอด